สวัสดีครับ ผมนายอำนาจ นิจเจริญ พนักงานขับรถบริษัทตรงเฮงดี จำกัด หมายเลขทะเบียน นหนู ขไข่ 4613 ฉะเชิงเทราขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ขับรถเร็ว ขับรถไม่ประมาทหวาดเสียว ขับรถตามกฎจราจร เพื่อนำทุกท่านไปสู่จุดหมายอย่างปลอดภัย และขอแนะนำให้ทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง และเมื่อใกล้ถึงจุดหมาย ให้ทุกท่านพูดบอกส่งสัญญาณจุดจอดกับผมได้เลย และต่อไปนี้ผมจะอธิบายการใช้อุปกรณ์ฉุกเฉินภายในรถ และการเอาตัวรอดออกจากรถ เชิญครับ ครับ ที่ถังดับเพลิงครับ ดึงออกมา ดึงสลัก แล้วกดฉีด จี้ไปที่ที่เกิดเหตุ หรือว่าที่เกิดเพลิง นี่ เป็นยาสามัญประจำรถ มีพลาสเตอร์ยา ยาพารา ยาแก้ปวด เบตาดีน แอลกอฮอล์และสำลี ขอบคุณครับ นี่ครับค้อนทุบกระจก อันที่หนึ่ง ค้อนทุบกระจกอันที่สอง วิธีการใช้ดึงค้อนทุบกระจกออกมา แล้วทุบไปที่กระจกแรงๆ บานไหนก็ได้ จุดไหนก็ได้ของกระจกนะครับ แล้วเอามือผลักแล้วนำตัวออกไป อันที่สองก็เหมือนกันครับ ดึงออกมา แล้วทุบไปที่กระจก แรงๆ จุดไหนก็ได้ บานไหนก็ได้ แล้วผลักกระจกแล้วนำตัวออกไป ขอบคุณครับ นี่ครับ ประตูฉุกเฉินครับ มีลูกศรบอกครับ มาที่มือเปิดครับ ให้บิด บิด แล้วดัน แล้วออกมาครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับผู้โดยสารทุกท่านในการเอาตัวรอดจากรถเมื่อเกิด กรณีฉุกเฉิน ขอบคุณครับ